สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับ V Soundproof Brothers นะครับวันนี้นะฮะช่วงป้ายยา Hi-End นะครับวันนี้นะฮะ episode นี้นะครับเราจะมาพูดถึง Noble กันครับเป็น Noble รุ่นไหนนั้น นี่เลยฮะ Noble Audio รุ่น Stage ทรี นั่นเองนะครับรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยจำหน่ายในไทยมาก่อน และครั้งแรกเลยนะครับที่เอาเข้ามานะครับรุ่นนี้โด่งดังมากๆนะครับทั้งในเกาหลีและญี่ปุ่นขายดิบขายดีมากนะครับมาวันนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับในประเทศไทยนะฮะรุ่นนี้ราคานะครับของเขานะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับผมแต่เดี๋ยวก่อนฮะถ้าเกิดเป็น custom นะครับราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับทีนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องซึ่งสเปคกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้ารุ่นนี้นะครับ Stage ทรี นั่นเองนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับตัวนี้นะครับ Stage ทรี นะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าสเปคอยู่ที่สาม driver นะครับแต่เป็นแบบไฮบริดนั่นเองนะฮะนั่นก็คือเป็นหนึ่ง Dynamic นะครับแล้วก็สอง บี เอ นะครับหนึ่ง Dynamic สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็สอง บี เอ นะครับตัวหนึ่งทำหน้าที่ mid อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่ high นะครับรวมแล้วนะครับครบทุกย่านเสียงเลยครับเพราะว่า Dynamic ทำหน้าที่ย่านต่ำนั่นเองนะฮะอ่ะถัดไปนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสายอัปเกรดของทาง Noble เองเลยนะครับนี่สายสวยงามมากเลยนะแปดเส้นถักนะฮะแล้วก็ตัวนี้ขึ้นรูปด้วย ทรี ดี Print นะครับนี่วัสดุสวยงามมากไม่ใช่พลาสติกนะครับเห็นไหมครับสวยงามมากเลยนะฮะนี่แล้วก็ตัวขั้วของเขานะครับเป็นแบบสอง pin นั่นเองนะครับแล้วก็มาตรฐานเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดมิลลิเมตรครับฉะนั้นหาสายอัปเกรดได้ง่ายแน่นอนนะครับทีนี้นะครับลองมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่ามันแนวเสียงเป็นยังไงสวมใส่ยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมใส่ให้ดูก่อนนะครับนี่เลยตัวนี้นะครับถ้าเกิดพูดในเรื่องของการสวมใส่นะครับสวมใส่ได้สบายมากเพราะ body ของเขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ใหญ่นะครับหรือเด็กนะครับสามารถใส่ได้หมดนะครับผู้ชายผู้หญิงเด็กแก่ใส่ได้หมดเลยนะครับใส่ได้สบายเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวหูฟังเขานะครับนี่เลยน้ำหนักไม่หนักจนเกินไปนะฮะใส่ทำงานได้สบายมากๆเลยครับตัวนี้เหมาะกับนักดนตรีนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหูฟัง In Ear Monitors นั่นเองนะครับซึ่งสามารถทำงานเพลงนะครับทำงาน Recording นะครับ Mix Mastering นะครับ Reference ได้หมดเลยนะครับหรือแม้แต่ฟังเพลงก็เพราะนั่นเองนะฮะ character ของเขานะฮะผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงเนียนนะครับมีความ rich นะครับเสียงกลางไม่โหวงนะฮะมีพลังนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นั่นเองนะครับเสียงต่ำนะฮะตัวนี้เบสทำค่อนข้างดี Impact ดีนะครับแต่ไม่ดุดันจนเกินไปนะครับสามารถฟังเพลงได้หลากหลายแนวฟังได้ทุกแนวนะครับสามารถทำงานมอนิเตอร์ได้นะครับเพราะว่าเบสมันค่อนข้างคมชัด Impact ค่อนข้างดีนะครับจะไม่บวมไม่เบลอนะครับอ่ะสองนะครับตัวเสียงกลางของเขานะครับจะไม่มีความโหวงจะรู้สึกว่าอ่ะมีเนื้อมีหนังนะครับมีความ rich นะครับแล้วก็ smooth แล้วก็ลื่นเนียนนะครับฟังได้นานๆฟังได้สบายๆเลยเหมาะการทำงานในห้องอัดนานๆหรือ on stage ได้นั่นเองนะครับฟังเพลงนะครับถือว่าดีเลยเพราะว่าเสียงเนียนละมุนนั่นเองนะครับที่สำคัญนะฮะขับไม่ยากด้วยนะครับเพียงแค่สามสิบกว่าโอห์มเท่านั้นเองนะครับอ่า ฉะนั้นแล้วเราสามารถใช้มือถือก็สามารถขับออกนะครับอ่าเป็นไงฮะดูดีขึ้นมาแล้วใช่ไหมไม่ว่าคุณจะใช้มือถือนะครับหรือว่าคุณจะใช้เครื่องเล่น หรือคุณจะไปต่อ interface นะครับหรือคุณจะไปต่อมิกเซอร์นะครับในการทำอะไรก็ตามนะครับคุณสามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะขับยากเย็นนะครับตัวนี้ขับง่ายใช้ได้หมดเลยนะครับถัดไปนะครับตัวนี้นะฮะเสียงสูงเขาเนี่ยเป็นประกายนะฮะ shimmering high นะฮะตัวนี้เป็นประกายสวยๆนะครับแต่ไม่ได้แบบเจียวจ้าวเฟี้ยวฟ้าวฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บนี่นะครับเป็นประกายแบบผู้ดีผู้ดีนะฮะเพราะแบรนด์ Noble เนี่ยต้องบ่งบอกแล้วครับว่าเสียงเขาจะออกผู้ดีผู้ดีนะครับเนียนๆละมุนละมุนมาสบายๆนะครับไม่ได้โฉงฉางมากนะครับไม่มีความหยาบเลยนะครับของปลายเสียงนะครับมาลองฟังกันได้นะครับตัวนี้นะฮะเรามาสรุปกันให้สักนิดนึงนะครับว่าเหมาะกับใครบ้างครับแนวเสียงของเขานะครับเหมาะกับฟังเพลงได้หลากหลายแนวนะครับตัวนี้นะครับรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยสามารถที่เอาไปทำงานมอนิเตอร์ได้นะครับเพราะว่าอะไรผมอยากจะบอกงี้ครับว่ามีข้อพิสูจน์แล้วนะครับนักดนตรีดังๆนะครับในเกาหลีญี่ปุ่นใช้รุ่นนี้กันนะครับอ่าตลาดเกาหลีญี่ปุ่นนี่แตกมากๆเลยนะครับกับรุ่นนี้เนี่ยขายดีราคาไม่แรงด้วยและที่สำคัญนะครับตัวแบรนด์ของเขาเนี่ยทำ custom มาแล้วสวยแบบมันเหมือนเป็นงาน art ชิ้นหนึ่งเป็น masterpiece ให้คุณเลยนะครับเหมือนเป็นงาน art ที่มีเสียงเลยนะครับแบบสำหรับแบรนด์นี้นะไม่ว่าวัสดุนะครับเรื่องคุณภาพเสียงนะครับโอ้โหไปได้ไกลมากๆสะสมก็ได้นะครับหรือเอาไว้ใช้ทำงานก็ดีนะครับอ่ะมาสรุปนะครับราคานะครับอยู่ที่ Universal นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ custom นะครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับสำหรับใครท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาลอง demo กันได้ที่ร้าน s u p e r ของเรานะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรืออะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมมีเวลานะครับก็จะรีบมาตอบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ